ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์สยองขวัญสั่นประสาทเที่ยวสุดท้าย ของพิพิธภัณฑ์สยองขวัญแห่งนี้ ที่ที่เสียงหัวเราะจะมาพร้อมกับความกลัวแบบสุดขีด เล่นใหญ่สตูดิโอภูมิใจเสนอ สุดยอดละครเวทีสยองขวัญ comedy แห่งเชียงใหม่ ที่จะทำให้คุณกลัวและหัวเราะไปพร้อมกัน ละครเวทีเล่นใหญ่ครั้งที่ สาม The Scary Museum พิพิธภัณฑ์ขวัญเตลิด จะเป็นยังไงถ้าคุณได้นั่งเผชิญเรื่องสยองเหล่านี้แบบติดขอบเวที โชว์ครั้งสุดท้ายของละครสัตว์สยองขวัญสุดระทึก การถ่ายหนังสยองขวัญที่จะไม่มีใครมีวันลืมได้ลง เรื่องสยองจากยามผู้ลึกลับ หมอผีห่าท้าผีเฮียน คนอวดผีปะทะผีอวดคน สาเหตุที่แม่บ้านไม่เคยพูด และเรื่องราวสุดสยองอีกมากมาย ผีใดไหนเล่าจะเท่าผีฮาแตก เรื่องราวสุดสยองปนตลกอีกมากมาย รอให้คุณมาสัมผัส ใครจะอยู่ใครจะตาย ร่วมหาคำตอบกับตอนจบที่คุณไม่คาดคิดได้ใน The Scary Museum พิพิธภัณฑ์ขวัญเตลิด เปิดแสดงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ หก เจ็ด แปด และ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ รอบเวลาบ่ายโมง สี่โมงเย็น และหนึ่งทุ่มณโรงละคร หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บัตรราคา สองร้อย บาททุกที่นั่ง รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิร่วมใจอปพร กู้ภัยเชียงใหม่ ซื้อบัตรด่วนที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ หอศิลป์มช แฟนเพจเล่นใหญ่ หรือโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หก เก้า หลอนสุดขั้ว หารั่วสุดพลัง ระวังคุณอาจเป็นคนที่ไม่ได้ออกไป สนับสนุนโดย